วัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมมินชิเคยนะครับกับ แอสตา Black Divider ประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ในดีของผมเองเซิร์ฟไทยนะครับผมแล้วเราจะปั้นแอสตาไปสุด สุดเลยก็คือ ห้า ดาวตัวกาห้าดาวแล้วก็ของที่เคยทำไว้ทั้งหมดแล้วก็ประดับที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
ไม้ ไอ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น มาเริ่มจากที่อัพดาวก่อนเลยแล้วกันอัพดาวไปห้าเลย สักสี่ห้า
ขอขอกดขอกดขอ
อ่าโอเคโอเค
ขอขอกดพี่สั่งมาได้เลย
มันยาวนะอ่ะ
ได้ได้
กลัวมันเสียเวลาไง
โอเค
ไป
ไปเลย
ตึบ
ไปเลย กดกดได้ปะ
ห้าดาวเรียบร้อย ใช่กดเลย
กดกดอะไรได้ปะ
ใช่แล้วก็กดย้อนกลับ
อันไหนอันนี้
ใช่แล้วก็กดไปที่การ์ด
อันนี้
เออมันปั้นเยอะนะพี่อ่ะกดไปที่การ์ด ใช่แล้วก็ใส่ หนึ่งอัน
สมใส่
ใช่แล้วก็กดอัพอัพใช่เสริมแกร่ง
เสริมแกร่ง
แล้วก็อัพไปเลยเออนี่มันล็อกอยู่ต้องไปปลดล็อกก่อน ยาวๆครับทุกคน
ปลดล็อกคืออะไรอะ
คิด คิดว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ไงมันต้องเอาล็อกออกเพราะว่าผมไม่อยากให้มันใช้การไปโผล่ไหนอ่ะ
อันอื่นโอเคโอเค
ใช่ ต่อ เราก็เลื่อนหาแอตาอีก เดี๋ยวคิดคิดว่าพลังเท่าไหร่ลองมาเดาเล่นๆกัน
แสนหนึ่ง
ก็น่าจะแสนแหละแต่ว่าแสนเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
อ่ะโอเคมาอัพเลยกดกดตรงนี้ก่อน
แสนสอง ป
ไปเออไป
ูปูปูป
แล้วก็อัพให้หมดเลยห้าดาวที่เหลือ
ู ต้องกดตรงนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่เลือกไปให้หมดเลย
อู้
ใช่ โอเคแล้วก็กดเสริมแกร่ง
ว้าว ว้าว
ไป
ไปเลยครับ
เปิดไปทั้งหมดกี่โลครับไปดูคลิปเองครับขี้เกียจนับครับ
ไปเลยครับ ไปเลยครับผม
โอเค คนดูล้นแล้วพี่เร็ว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 
แล้วยังไงอ่ะ
อ่ะอัพ skill อัพ skill
อันนี้เหรอ
เอออัพไปให้หมดเลยอัพให้ทุกทุก skill เลย
เต็มเลยเหรอ
ใช่เต็มเลย ดองไว้เพื่อการนี้ สุ่มได้แบบเกลือมาก
ใช
เมื่อไรฝน่จะหยุดผมหิวเออ
เกลือสุดๆเพราะว่ามันมีช่วงที่แบบพี่ต้องลงไปดูข้างล่างด้วยไง
อืม
อาร์ตี้มันกากอยู่แล้ว
เออพี่ปั้นก็เหนื่อยแล้วผมค่อยสุ่มพรุ่งนี้โอเค
<laughs>
สองร้อยโลออกสามการ์ดออก การ์ดออกหนึ่งสามตัวหนึ่งการ์ด สู้ๆนะ ก็ได้ดี
ทำไมพี่มีของเยอะจัง
ก็ผมดองไว้เพื่อแอสตาปีกประกายแสงเนี่ยแหละครับ
อัสตาโน
มาใครรอดูอยู่ครับกดไลค์กด subscribe รอไปเลย
อัพ skill แบบฟินๆอุ้ย
อืมกดกลับ
อันอันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วใช่ใช่ใช่พรสวรรค์ พรสวรรค์ยังปิดอยู่ต้อง
พรสวรรค์คืออันไหนอันนี้
ต้องไปนี่ก่อนเอาหัวใจมันก่อน
หัวใจ
ใช่ แล้วก็ส่งของขวัญ
ของขวัญ
แล้วก็กดให้หมดเลยสิบสามอัน
อันนี้เหรอ
สิบสามอันใช่ผมเตรียมไว้ให้แล้วสิบสามอันกดไปดิกดไปเลย
สอง
ใช่ ใช่
สาม
ใช่ แล้วก็กดรับตรงนี้
ว้าว
ผมเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว เออ แอล อาร์โอเคกดกลับ
เอ้ยังไงต่อ
แล้วก็เพิ่มเลเวล
เพิ่มเลเวล
ไปเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยกดเลือกอัตโนมัติแล้วก็กดลากไปสุดสูงสุด สูงสุดอ่าเพิ่มเลเวล
ไปกันเลย
กดรัวๆได้เลยเนี่ย เลื่อนขั้น โยกให้หมด กดอันนี้ให้หมดแล้วก็ไปสี่อันเลย สี่อันเลย เออไปเลื่อน
ไปเลย
ไปเลยแล้วก็กดข้าม
ไปกันเลย ไปต่อ
คนดูมันจะหงุดหงิดไหมวะเพราะว่าต้องกดบอกทุกอย่างเลยผมว่าคนดูหงุดหงิดพี่ ไปก่อนดีกว่า ผมกดให้ตรงตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวพี่ไปปลุกเสกให้ผม
ได้
โทษทีตรงนี้ ผมว่าคนดูหงุดหงิด <laughs> มันจะมีคนกลุ่มบางประเภทที่แบบว่าพี่ไม่ต้องไม่ต้องบอกหมดได้ไหมแต่ว่านั่นแหละ เราต้องเราต้องบอกเจเขาว่าเจไม่เคยปั้นนะครับ
แต่ผมอุตส่าห์กดให้ได้เลยนะ
เออใช่ใช่
ขอกดบ้างไม่ได้เหรอ ขอโทษครับ
ใจเย็นใจเย็น คนดูมันลดแล้ว คนดูมัน
ยังอยู่ยังอยู่นั้นๆยังอยู่
เออ อันนี้ไม่ต้องใช้สีสีอะไร สีม่วงเหรอ สีม่วงเรามีไหม
ไออันนี้ข้ามีด้วยนะ
แต่มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเป็นกล่องเลือก มันอยู่ไหนวะ มันไปไหนแล้วอะทุกคน มันเป็นกล่องเลือกใช่ไหม
กล้อง
หรือมันหายไปเลยวะไอที่อัพเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันไปไหนวะ
กล้อง
เออลืมศึกษาเรื่องนี้
กล่อง
กล่องไหน
จำไม่ได้แต่ว่ามันอยู่ในกล่อง
ไม่ไอแพดมันเพิ่งอัพมาอ๋อจดหมายใช่ไหมโอเค อ๋อนี่ใช่ไหม ร้อยยี่สิบเพิ่งเพิ่งเพิ่งมารับเนี่ย เปิดเป็นกล่องครับโอเคครับ อันนี้ สิบห้าอันเองเหรอ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเป็นกล่อง
ใช่ครับมันเป็นกล่องครับสีม่วง สาย Chaos อ๋อโอเค แล้วไม่เรามีแค่สิบห้าเองอะเราดองไว้ตั้งเยอะเอ้ยหรือว่าดองไว้สิบห้าอยู่แล้ววะ สิบห้าแล้ว
มันแค่นี้
โอเคโอเค มา แอตตาเราจะไปถึงเท่าไหร่ อ้าวอยู่ไหนแล้ววะเมื่อกี้ขึ้น แอล อาร์ ไปแล้วใช่ไหม อันนี้ แล้วก็เพิ่มเลเวล ร้อยห้า จดหมายขอบคุณมากช่องแชท เราเพิ่งมาอัพกันเลย ต่อเพื่อความรวดเร็ว
ทำไมเต้ไม่กดบวกไปเลยอะ
มันมันมันได้แค่นี้
เนี่ยเมื่อกี้มันมีกดบวกทำไมเต้ไม่กดสูงสุดไปเลย
ก็นี่ไงสูงสุดแล้ว
ยังกดบวกอ่ะเมื่อกี้กดบวกน่ะเห็นไหม นั่นแหละ
ก็เหมือนกันอะ เลเวลร้อยยี่สิบห้าละ
นี่ไงเห็นปะ
โอเคโอเคโอเค อ่ะห้าหมื่นละ พรสวรรค์อ่ะปลดหมด ผมโคตรหลุดเลทสู้ๆนะ คลาย อันนี้เราเตรียมอยู่แล้วก็คือของไลอา โจมตี crit damage นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นพลังโจมตีกับความเสียหายที่ทำก็ได้เพราะว่าความเสียหายที่ทำมันจะ combo กับการ์ดด้วยการ์ดมันจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกไปอีกห้าเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราคีไม่ต้องเพราะอัตราคีเราเยอะมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูของสวมใส่ นะครับผม ผมสองร้อยโลเหรอโอเค ส่วนอันนี้ปิดกั้น debuff กับป้องกันนะ ห้าดาวห้าดาวสองร้อยโลเหรอโคตรคุ้มอ้าว อันนี้ไม่พอเฉย แป๊บหนึ่งนะทุกคน อะไรวะคิดว่าเตรียมไปครบแล้วเนี่ย อ่าอันนี้ ใช่ไหมโอเค น่าจะได้แล้วปะ แป๊บหนึ่งนะ ไอ้กล่อง
พอแล้ว
จริงเหรอ
อืม
ไม่พอขาดอีก หก ผสมแป๊บ จริงๆมันน่าจะมีกล่องให้เปิดแล้วแต่ว่าหาไม่เจอขี้เกียจหาแล้ว
หก
ไม่น่าเชื่ออันเล็กจะขาด ควรมีการ์ดใช่ไหมครับควรมีครับการ์ด combo กับมันได้ดีมากๆครับ อืมปลดล็อกแบบฟินๆอ่า ยืมของ แอตตามาเลย ละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า แอตตาใช้ของแอตตาได้แอตตาจะลงทีมเดียวกันไม่ได้ ทำไมหมุนไม่ได้วะ เออ บักจัดปิดกั้น debuff ป้องกันนะครับผมเอาไปก่อน แล้วก็ปลดอันนี้ปลดแบบแบบฟินๆว่าเราดองของไว้แล้วเยอะมาก สี่ร้อยโลห้าตัวการ์ดสี่ดาวคุ้มไหมครับคุ้มมากครับคุ้มกว่าพี่เยอะเลยครับ นั่นแหละครับสี่สองการันตีมันควรมันควรได้หมดอ่ะ อันนี้ความเร็วเลือด ของไอต้ามาก่อน โอเคความเร็วเลือดตรงนี้ก็ปิดกั้น debuff กับเจาะเกาะนะ นี่ฮะเจาะเกาะกับปิดกั้น debuff นะครับโอเค พรสวรรค์คือเท่านี้ ต่อไปของสวมใส่แล้วไหม ของสวมใส่ ย้ายของไลอาร์มันเลยที่เราทำไว้กันในไลฟ์นะครับ โปไป คิดว่าพลังเท่าไหร่ แสนหนึ่งแล้วนะ เอ ที เค เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับผมอัตราคีไป สองร้อยสิบเก้าเกือบสองร้อยยี่สิบ damage คีเก้าสิบเจ็ดนะถ้าเกิดเรา
ไม่แต่น้องบอกว่าตาคิดมันต้องสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เออ
เพราะเราได้แต่ตาคิดเลย
เออได้แต่ละคีอย่าอย่าให้ดู status ของอีกทีนึงแต่ว่าทีนี้เราจะมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับ ไฮไลท์ของเราก็คือ อันนี้ อ่ะพี่ให้พี่กด
ว้าว
อัตรา critical แปดเปอร์เซ็นต์ กดยืนยันแล้วจะไปดู op กัน โปกแล้วก็กดดูกดดูที่ของ
อันนี้เหรอ
เดฟ <laughs> กอบกดกลับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรีได้อ่ะต่อไปกดออกมา
มาที่ที่ก็กด
แล้วก็เออกดออกมาก่อนอันนี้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 ของเด็ดเลยพี่
ที่กด
โอเค อันนี้ของเด็ด นี่ฮะ เอ ที เค ไปแล้วนะขอบทอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แต่เป็น A โอ้ยตอนแรกอยากให้เป็น S นะแต่เป็น A ว่ะ อ่ะเดี๋ยวลองตีบวกดูก่อนแล้วกัน อุ้ยเอาเรื่อง
ผมผมผม
ได้เลย มาแล้ว ใส่ไปก่อน อันนี้เฮ้ยเฮ้ยใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อนไม่ใช่ดิ อะไรวะ
สีเขียว
อันนี้อันนี้อันนี้โอเคแล้วก็อันนี้คิดว่า เอ ที เค เพิ่มไปเท่าไหร่ แปดหมื่นสามพัน จ้ะอ่ะตีบวกอันนี้ก่อนแล้วกัน อัปเกรด
ผมผม
ใช่ใช่ใช่ ไปกดข้ามเลย
ไปเล
ค่า S บวกเยอะพี่งั้นเดี๋ยวรีเป็น
ย
S เลยเดี๋ยวรีเป็น S เลย โป้มาเฮ้ยเห็นแวบๆเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ B โอ้แต่ M เอ ที เค G M เอ ที เค S นี่อยากให้ตัวอื่นเลยแต่ไม่เป็นไรเอาเอาไปก่อน อ่ะแล้วก็อันนี้อัปเกรด
ไม่ไม่เดี๋ยวผมกดเอง ผมกดเองผมกดเอง
อ่ะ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 โอเคโอเค
ผมกดสิบสอง
กดข้ามโอเค ลุย
ไปเลย ฮู้
crit rate มา crit rate S แต่ว่าเราเอาเราต้องรีหา เอ ที เค
อ่ะ
อ่ะพี่รีไง
อันไหน
กดตรงกลางเมื่อกี้เนี่ยต่อจากหน้าเมื่อกี้เนี่ยกดอีกทีนึง พี่ต้องใช้ดวงพี่ละ
หกสิบ
เปลี่ยนแปลงค่าสถานะ จัดไป หินเล็กก่อน
อันไหน
หินเล็กก่อน หินเล็กหา เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S ก่อน
อันนี้
ไม่ต้องไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกกดเปลี่ยนเลย
โอเค ไปเลย
โอเค
โอเค
เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S เท่านั้น ไม่ได้ ต่อ
ไปเลย
จัดไป ยาวๆ B ไม่เอาเอา S เท่านั้นเพราะว่าเรามีตั้งสองร้อยกว่า โอ้โห โอ้โห
เอาให้พี่คิด
ไม่เอาไม่มี เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เลย เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S อะบวกเยอะ เดี๋ยวไปดูกันว่า เอ ที เค จะเท่าไหร่แต่ว่า crit rate เราน่าจะได้น่าจะได้ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ต้องมาหรือเปล่า
มาเลยต้องมาดิ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S ไม่พอแล้วก็ต้องเอา เอ ที เค ธรรมดามาอีก เพราะว่า เอ ที เค ธรรมดามันจะบวกเยอะมาก เอ ซี ซี ไป เอ ซี ซี ก็บวกเยอะ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S เท่านั้น หรือพี่จะกดอัตโนมัติเลย
ไม่เอา
อ่ะกดทีละอันไปเฮ้ยนี่ไง S แล้วแล้วก็ล็อก สวยครับได้คีย์เลสด้วยแต่ว่าล็อก อ่ะกดอันที่สอง อ่ะแล้วก็ล็อก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S แล้วก็รีต่อ
อันนี้เหรอ
ใช่หา เอ ที เค ธรรมดา S
ต้องกดอันนี้ปะ
ไม่ดิก็นี่ไงเราใช้อันนี้แล้ว
อ่ะแล้วก็ลง
เออ
ไปเลย
ไปเลย เอ ที เค โอ้โหต่อ อุ้ยแต่ เอ ซี ซี ยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกเลิกก่อนล็อกก่อน ลองล็อกดู ล็อกสองใช่
อันนี้เอา
แล้วก็ล็อก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S กับ เอ ซี ซี S ใช่แล้วก็เปลี่ยนแปลงหา เอ ที เค ธรรมดาเลย
ไปเลย
เพราะว่า เอ ซี ซี S หายาก
ไปตามเลย
ไป ลุย
ไปเลย
ความดวง
นี่ไงพี
A M เอ ทีเค
่
ได้ไหม
ไอ
ได้ละได้ละโอเค
เอาเหรอ
เอาเลยเอาเลย ลองปลุกเสกดูก่อน อ่ะ พี่ปลุกเสกได้ทุกอันเลยเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเผื่อเอ้ย เออเผื่อไปใช้กับตัวเมดอ่ะ
ให้ผมเอา เอ ที เค
เออเผื่อไปใช้กับยามิในเออใช่เผื่อไปใช้กับยามิในอนาคต
อันนี้ หกจุดแปด
ใช่ สองไม่เป็นไรต่อได้นะ เรามีเยอะ
ว่า
ไม่ต้องกลัวกดไปเลยเราปั้นอยู่แล้ว เออไม่เป็นไรสี่ค้าไว้ก่อนก็ได้แล้วเอาอันอื่นก่อน
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้
อืม ยี่สิบห้าไปเลย โอเคต่อเลย โอเคสิบแปดต่อ เอ ที เค ธรรมดา
อันนี้เหรอ
อืม
สองร้อย
แบบว่า S มันสองร้อย เอส เอส สองร้อยสิบ ก็สิบแปดต่อเลยเอาแบบให้เกินให้เกินร้อยห้าสิบ เอาแบบให้เกินร้อยห้าสิบไปเลย
สองร้อย
ไม่โดน อืมโอเคอยู่
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา เอ็ม เอ ที เค ไว้ก่อน อุ้ยเก้าหมื่นแล้ว มาชิ้นนี้ต่อ เปลี่ยนแปลงค่าสถานะเหมือนเดิม เอา เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S เหมือนกัน
ได้เลยครับผม
จัดไปครับผม อุ้ยเกือบได้เกือบได้เกือบได้โอเค
ไปเลย
โอ้โหต่อต่อต่อ ว่าส่งส่งมา เอ็ม เอ ที เค รัวๆจริงด้วย แต่ว่า
ไม่แต่ว่ามันต้องไปใส่ตัวสลับกันใช่ป่ะ
<laughs> เออ อะไร
นี่ไงมันมาแล้วแต่มันมาสลับกันนิดหน่อย
เออใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละ
ไปเลย
ไปเลย อุ้ยสุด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 
ไปเล
เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S เท่านั้น
ย
โอ้
เอาไหม
ล็อกดีไหมเนี่ย
ไม่เอา
ลองล็อกดูก่อน ล็อก เอ ที เค
เอาเหรอ
อืม เอ ที เค S ก็หายากนะ อ่ะรีรีไปก่อนก็ได้ เรามีรีเยอะ เอา เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ S มาก่อน
เปอร์เซ็นต์เอสอยู่แล้วครับผม
จัดไปครับผม ไอซีว่ะ เริ่มละ เริ่มละ แอตตาเหมาะกับรีหา เอ็ม เอ ที เค <laughs> ของจริงนี่ไง เอ็ม เอ ที เค มา
เวทีมารัวๆ
โอ้ยพี่ ลดลดจอ
ขอโทษ
ใจเย็น ใจเย็น ไม่ลดจอในนี้มันลดด้วยไง
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวน้องรับชมได้ไม่เต็มอิ่ม เฮ้ย ไกลละ ไกลละ
ขอจำหน่อย
ไกลละ
ไปเลย
เฮ้ย บีเกือบแล้ว เกือบแล้วนิดเดียว เอา S เท่านั้นเพราะเรามีหินรีเยอะ <laughs> ลุ้นขนาดไหนอ่ะ เฮ้ย
มาพี
ไม่ใช่ ต้องเป็นเป่อร์เซ็นต์
แต่มันมาไง
โอเค โอเคโอเค
เอาไปไป ลอง
เอ็ม เอ ที เค ต่อ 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 เอ ที เค เอส เท่านั้น
มามา
สวยอยู่ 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 ไปต่อ ไปต่อ
มา มา
ไกลละไกลละ
เธอ
ไกลละ
มาเร็ว
ไกลละ ไม่เป็นไร มีตั้งสองร้อยรัวๆเลย ยังไงก็ต้องติดอ่ะ ยังไงก็ต้องติดอ่ะ แต่พี่ไวนิดนึง พี่ไวนิดนึง สลับกัน อ่า ใช่ใช่ใช่ ปกติใส่ตัว ใส่ตัว เอ ที เค มันจะได้ เอ็ม เอ ที เค ปกติ แต่ไม่เป็นไร อันนี้พี่ ผมใส่ไปเลยเพราะว่า ยังไงมันก็ต้องหา เอ็ม เอ ที เอ้ย เอ ที เค เอส ให้ได้ นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย ตรงหมด
ไม่เอาไปทางนี้อัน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 นี้
พี่พี่
อันนี้ นี่ไง
ไกลละไกลละไกลละ ไกลละไกลละไกลละ อือหืออยากไปปาดคนอื่นแล้วว่ะ อยากไปปาดคนอื่นแล้วว่ะ ไกลละกด auto มีคนบอกให้กด auto ไม่งั้นอย่างนี้มันนานไป
เอาไป
อ่ะกด auto
อันนี้
กดอันนี้แล้วก็เลือก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็กดไปเลย
เปอร์เซ็นต์ อันนี้เหรอไม่ต้องสูงสุดใช่ปะ
ใช่ มันสูงสุดอยู่แล้ว
โอเค
นี่ไงมันลากสูงสุดอยู่แล้ว
ขอหน่อย
ไปเลย อ่าใช่ใช่ใช่หาทั้ง เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ไปเลยดำเนินการต่อ
อันนี้เอาปะ
ใช่เพราะว่าเผื่อใส่ตัวอื่นต่อได้เพราะว่าชิ้นเนี้ย
S S
เพราะว่าชิ้นนี้มันเป็น
S
crit rate S ป่ะ
S
ไม่ต่อ เพราะว่าคิดนี้มันเป็น crit rate มันใส่ได้ทั้ง Attacker ตัวไหนก็ได้ ใช่พูดถูกพูดได้ดี B ไม่เอาเอา S เท่านั้นเรามีเยอะ ร้อยแปดสิบ ลุ้นลุ้นลุ้น C ไม่เอาโอ้ย S มาที S เท่านั้น B ไม่เอา เอาละ เนี่ยถึงได้ <laughs> ต้องกดทีละครั้งก็อย่างนี้แหละ C ไม่เอา มารัวๆพลังเจ๊
เครียดอ่ะ
เครียดทำไม
ก็ตีได้ไม่อยาก แบบไอตัวที่ตีไม่อยากได้อะ
ไม่เป็นไรนี่มีตั้งร้อยกว่าที อย่าไปกลัว ไม่กลัวสักอย่าง พี่ครับแอตตาศูนย์ดาวกาสามเล่นได้ไหมครับ ได้ครับ
เอาปะ
ไม่ ต้องเป็น S เท่านั้น
S S มาเลยครับผม
C ไม่เอา ฮึบ ฮึ บ
S S
C อีกแล้ว <laughs> S S ไปเลยได้ไหม
S S
S S สองจุดแปดไม่เอา เอาแบบให้หมดเลย
S S
ใส่จูลีหาเหรอ ไอ้
S S
ขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว เอ้ย S แล้วโอเคต่อไปล็อกหยุดกดหยุดก่อน
หยุด อันนี้
ใช่ แล้วก็ต่อไปล็อก
อ่ะ อันนี้
ใช่แล้วก็ล็อกข้างบนสุดโอเคแล้วก็กดเปลี่ยน ใช่อันนี้ต้องกดทีละครั้งละ เราจะได้เน้น
เอาอะไร
M เอาเอา เอ ที เค ธรรมดาก่อนถ้าเกิดห้อย เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็สวยเลย โอ้
ไง
ต่อไปตีบวกเอ่อปลุกเสกเอาอันนี้เลยเอาอันนี้เลยแล้วก็ปลุกเสก
เอาเลย เอาเลยเหรอ แล้วก็ล็อกเหรอ
ไม่ต้องล็อกแล้ว
ปลุกเสก
ได้ได้ cri rate แล้วเออปลุกเสก อ๋อหรือว่าหา เอ ซี ซี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต
ไม่ไม่ไม่
ีตีบวกก่อน
อันนี้ก่อน
เพื่อเออใช่ อย่าเผื่อไปเปลี่ยนในอนาคตใช่
ก็อันนี้ หกจุดห้า
หกไปเลยไม่เป็นไรมีเราเรามีกล่องเลือกอีก ห้าจุดแปด โอเคอยู่
เป็นไงพี่
สุดยอดมาก
อันนี้
ต่ออันนี้อันนี้ไม่มีเดี๋ยวไปแลกเพิ่ม อ่ะทีนี้เดี๋ยวดู status ก่อนนะครับว่าเท่าไหร่แล้ว เก้าหมื่นสี่พัน ว่ะ อัตราคีไปแล้วสองร้อย สองร้อยสามสิบสาม โอเคอ่าอันนี้ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ อันนี้สี่น้อยไปเดี๋ยวเราไปปลุกเพิ่ม
ไปเลย
ไปเลย
เลย
อ่ามีเก็บไว้เจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้น
ไปเลย
อันนี้มีศูนย์ไปเลยห้า แล้วก็อีกห้าเราทุ่มเททุ่มหน้าตัก ทีละห้า โอเคเดี๋ยว cri rate อันนั้นน่าจะรีหน่อยเพราะว่า cri rate อันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มั้ง รีก็ได้ให้โอกาสรี cri rate ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มันน้อยไปว่าแต่มันติด S ไปแล้วอ่ะ อ่ะเอานี้ก่อนแล้วกันปลุกเสก หา เอ็ม ที เค เผื่อไว้น่าจะดีนะพี่เออ
สองร้อยเลยไหมพี่
ได้เลยสองร้อยไปเลย
ไปเลย
สิบเอ็ดต่อเอาเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะอันเนี้ย
สองร้อย
ใช่สองร้อย
สองร้อย
อ่ะสองร้อย เขาบอกให้หา เอ็ม ที เค เปอร์เซ็นต์ไปเลยอันนี้นี้ไปก่อน ต่อไปไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา ห้าจุดแปดใช่ไหม อันนี้อันนี้ สี่จุดสาม เอาอันนี้ก่อน อ่ะอันนี้ทั้งคู่เลยทั้งทั้งข้างบนข้างล่างเลย
หกจุดห้า
ต้องได้ ต้องได้หก หกเท่านั้น
เจ็ด
เจ็ดไปเลย <laughs> S S Max
เจ็ด เจ็ด
ไปอย่าไปกลัว เออ หกจุดสาม สวยครับมา
ให้มันจบ
อันนี้
ให้มันจบ อันนี้มันต้องเท่าไหร่
สองร้อย
โอเคสองร้อยเลย
เออ สองร้อยเลยชดเชยกับที่มันเป็น
สองร้อย
A
หนึ่งสองสาม
เออ สองร้อย จริงว่ะ สองร้อยแปด เกือบเต็มเลยใช่ป่ะ เต็ม สองร้อยสิบ
ใช่
สุดยอด อันนี้เดี๋ยวค่อยปลุก เอ ซี ซี เอ ซี ซี สิบแปด ก็โอเคแล้ว
ใช่เลย
เก้าหมื่นหกพัน โอเค งั้นรีหาอันนี้
อันไหน
เดี๋ยวค่อยรีก็ได้มั้ง ไปรีวิวก่อนดีกว่า เออ อ่ะ ให้ดูของนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปรีนะ ไอ้คีเลเอ็ม เอ ที เค อันนี้ไม่เอานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปใช้ก่อน ก็คือตอนเนี้ยประดับเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ สิบจุดห้าห้า เอ ที เค สาม ร้อยสามสิบสี่ นะครับ โอ้โห เก้าหมื่นหกพัน ว่ะ เกือบแสนนะ แต่อัตราคีเยอะจัด เอ ที เค นะครับ เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อีก สิบจุดแปด เอ ที เค อีก สามร้อย เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เอ ซี ซี สามสิบแปด นะครับ แล้วก็มาชิ้นนี้ครับ เอ ที เค เอส นะครับ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับ เป็น cri rate นะครับ แล้วก็ cri rate แล้วก็ เอ ที เค หก เก้าสอง นะครับ หกเก้าสอง เอ ซี ซี สามสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ เอาล่ะ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ผมอธิบายไปใน ที่สอนเล่นแล้วนะว่าใส่อะไรไปบ้าง แต่ว่าอันนี้เรามาดูแบบ status แบบหลักๆนะครับ ก็จะเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับ หกจุดสองห้า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ cri rate สิบสี่จุดเจ็ดสี่ นะครับ cri damage ด้วย สี่จุด เอ้ย เจ็ดจุดสี่เก้า นะครับ แล้วก็นี่คือความเร็วนะครับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดสี่สอง cri rate สิบสามจุดห้าสาม cri rate สิบสามจุดห้าหก นะครับผม เราเน้นแค่นี้นะครับ ต่อมาชิ้นนี้ cri rate สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก เอ ที เค หกจุดห้าสาม cri damage เจ็ดจุดหกแปด แล้วก็ cri rate จะเห็นได้ว่า cri rate นะ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด อันนี้ อันนี้ cri rate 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 นะครับ cri rate ที่อยู่ op ห้าเนี่ย นะครับผม เอ ซี ซี ครับ ยี่สิบห้า เอ ที เค เจ็ดจุดห้าห้า cri rate สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง A ไอ cri rate สิบจุดเจ็ดสอง นะครับ ชิ้นนี้ cri rate สิบเอ็ดจุดหกหก เอ ที เค หนึ่งแปดหก นะ เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ cri rate เก้าจุดเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วมาชิ้นนี้ครับ cri rate สิบเอ็ดจุดสอง cri rate สิบจุดเก้าเก้า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ หกจุดหนึ่งแปด นะครับ ได้ damage cri แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ต่อมาชิ้นนี้ cri rate สิบเอ็ดจุดแปดเก้า เอ ที เค หกจุดแปดเจ็ด แล้วก็ cri damage สิบเอ็ดจุดสามแปด นะครับ cri rate นะครับ cri damage หกจุดหนึ่งเก้า แล้วก็ชิ้นนี้ครับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ หกจุดแปดเจ็ด เอ ที เค ปกติ หนึ่งจุดสี่ห้า อ่า เอ ซี ซี ยี่สิบ cri rate สิบเอ็ดจุดหกเก้า แล้วก็ cri rate สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวนะครับ ถ้าไม่ติดคีนี่ฮาเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบยังไงครับ แอร์ต้าแสน ทุกคน รออยู่ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริง กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการนำคลิปต่อไป คลิปต่อไป รีวิวแอร์ต้า cri rate สองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เกือบ หนึ่งแสน จะเป็นยังไง ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ